ครับพอมาดูแด้ขอกนี่อ่าแด้ขอกนี่น้ำหนักน้ำหนักดีสาวหกถึงสามเอสนะครับ น้ำหนักสาวหกสามเอสก็ ผมควัดออกแล้วครับก็มีตีนมีเป็นหนอนอยู่สองตัว ด้านนี้ก็เป็น อ่าเป็นเป็นแด้ครับ แด้ครับ แด้ระวังตกมือนะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณสองเจ็ดนะครับแมงสองเจ็ดนะครับ แมงสองเจ็ดนะครับ ทรงดีทรงดี แมงสองเจ็ดหัวงอนหัวเต็มหมดครับ หัวหลามหมดอะนะ ตัวที่หนึ่งครับใส่นี่ก่อน
นี่เดี๋ยวจะไปทำโพรงเทียมก่อน
บอกทำละใส่อีละเอาโพงนี่แหละเป็นโพงนั้น
แล้วถ้าวันหน้ามันหลอกข่าวแล้วยังไง
รอขาบก็เอามา เอาอันนี้มาใส่อีเลยให้มันพักตัวอีเลย
อ๋อถ้าหลอกข่าวก็จะ
มันต้องได้อ่าถ้ารอขาบก็เอามาใส่อีเลยไม่ต้องทำผงละ
อ่า
อันนี้ก็จนพงเปิดเจ้าน้อยกับจนพงครับ
จนโพงนี่คืออ้ามได้แล้วเนาะ
หมดซิดแล้วครับจนพง ครับก็ทรงดีอยู่ครับ นี่ออนครับกำลังหลอก ตะคืนเนี่ยนี่เออกำลังออกจากแด้ตะคืนนี่ยุบพอยังหนุ่มหน่อมอยู่ครับ
เราคุยมันนี่แบบเป็นยังไง
มันเป็นยังครับ ทรงทรงเดียวกันหมดครับ
ทรงเดียวกันหมดแต่ละแม่เดียวกัน
ออกเดียวกันกับทรงประมาณกัน ด้านนี้ ขาไตตัวครับขาไต ขาไตน้ำหนักอยู่ที่ เดี๋ยวพอขาไต นี่ตัวนี้ขาไตน้ำหนักอยู่ที่สาวเอ็ดกรัมสาวเอ็ดกรัม เดี๋ยวมันหลอกขาบ หลอกขาบเป็นแด้ เป็นแด้ก็ ถ้าเป็นตัวก็อยู่ประมาณสองหกนะครับ สองห้าสองหกนะครับ คงดีๆใส่มัน เพราะมัน
กวางน้อยนี่มันก็จนได้อยู่นะแต่กวางที่มันงุบนั่นแหละจนโพงหมดได้แล้วไปแย่งใดต่อ
ถ้าทรงดีเกี่ยดีก็อาจจะเป็นปอพันธุ์แต่นี่ครับลอกขาบแบบพันครับ นะเป็นอยู่นะ
เออหลอกค่ะบะพานคือว่า
นะครับขาบมันบลอกออกครับลอกขาบออมได้ครับ นะครับ พยายามจะลอกขาบแบบนี้ลองผ่านเดี๋ยวเก็บตัวนี้
เดี๋ยวก่อนเด้ออันอันมันหลอกจากหนอนเป็นแด้กะ เถอะ อันนี้มันหลอก
จากนอน จากนอนกลายเป็นแด้ครับ
อ๋อ
ตอนนี้หลอกบ่ผ่านละ
หลอก
หมดสิ้นละ
แล้วถึงจะหลอกจากแด้เป็น ปีเข็มกำเหมือนงอ
แด้ก็มาเป็นปีก
อันนี้คือหลอกมาพาน
หลอกบ่ผ่านกับบ่ผ่านนะครับตายแน่นอนนี่นะช่วยจะได้กระจางช่วยตึ้มได้ครับ
เขาหลุมมันอย่ามามีมันอย่ามามีนอเดียว
ก็มันลองผ่านไง นะ
อ๋อมันเป็นหนอน
อืม
อ๋อ
อันนี้จบครับเดทแน่นอนครับ อันนี้ตัวยุ่งมาแล้วครับ ครับก็จะไหวเจ๊ครับหนึ่งสองสามสี่ห้า แด้สี่ขาตายหนึ่งแล้วก็ มีแมงเยี่ยมประทำโพงเต็มสองครับ เก้าตัว ของนี่เรื่องเก้าตัวก็น้ำหนักดีอะไรเหมือนกันครับ ยังอยู่ตัวผู้เก้าตัว
เธอแล้วแมงที่เป็นเนี่ยงุบเนี่ย เลี้ยงต่ออยู่กะ
บางงุบนะ นี่บางงุบนะโอเคอยู่
ไอ้แมงตัวตีมันงุบแหละเขาจะเลี้ยงต่ออยู่กะ
ก็จะเป็นได้เรื่องครับ ตัวนี้กำพันละ
มันจนมาได้แล้วเขาแย่งได้
ตัวงูจนได้ก็ อาจถ้ามันงุบแล้วงามอาจจะเป็นปอพันธุ์ก็ได้ครับ
แล้วถ้าป่อพันธุ์มัน ไปผสมพันธุ์แล้วมันจะบ่งุบเห็นไหม
บางงุบครับพองุบนี่มันจนโพงบดได้ครับมันแต่งโพงบดี
อ๋อ
ทำโพงบดีวางตามรักบางงุบสักตัวฮะ <laughs> จนโพงจนหันจนนี่ ก็เก็บไว้แอครับไว้เข้าในห้องแอร์อย่างเก่าขอกสามเก้าครับ